สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Signore Closet นะครับผมเป้ครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปในซีรีส์ใหม่นะครับที่ชื่อว่าช้าอดหมดแน่นะจะเป็นซีรีส์ที่ผมได้ทำเป็นการ unboxing นะฮะสินค้ามือสองไม่ว่าจะเป็นเสื้อเป็นกางเกงเป็นแจ็คเก็ตอะไรก็ตามที่อยู่ในหมวดของมือสองแล้วก็เป็น Classic Menswear เนี่ยเดี๋ยวผมจะมา unboxing กันสดๆเลยนะครับว่าในแต่ละรอบแต่ละครั้งที่ผมได้มาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ โอเคมาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะฮะพัสดุอยู่ตรงนี้ละ วันนี้มีพัสดุมาสามห่อนะครับ อันนี้เป็นห่อแรกเนาะห่อแรก ห่อนี้ได้มาจาก Tiny Bears นะฮะ ร้านชื่อ Tiny Bears เนาะ แกะให้ดูเลย คิดว่าน่าจะเป็นเสื้อเชิ้ต สามตัวเนาะอ่ะ แกะกันสดๆตรงนี้เลย นี่ ขออนุญาตยืนถ่ายนะครับ ก็เพราะว่าผมจะได้ลองให้เพื่อนๆดูเป็น sample บางตัวนี่นะครับ ห่อแรกจาก Tiny Bear Tiny Bear ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่ผมซื้อเสื้อเชิ้ตกับแกบ่อยมากๆ คือแกจะเป็นร้านที่ลงแต่เสื้อเชิ้ตเป็นหลักแหละ อาจจะมีกางเกงแซมมาบ้างนะฮะ จุดเด่นของร้านแกคือแกจะมี Brooks Brothers เนี่ยลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ไซส์ที่มีเนี่ยจะเป็นไซส์ผม แกจะลง Brooks Brothers ลง Ralph Lauren แล้วก็ Kamakura บ้างนะ แล้วก็จะมีแบรนด์ที่เป็นมาจากฝั่งอิตาลีบ้างนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ร้านนี้ Tiny Bear ไว้ใจได้ครับ ผมซื้อแกมาน่าจะน่าจะสิบกว่าครั้งแล้วคิดว่านะครับ นี่ เดี๋ยวดูตัวแรกกันก่อน ตัวแรกเป็นอันนี้ นี่ เสื้อเชิ้ต button down นะฮะผ้าเป็น seersucker นี่ Brooks Brothers Legend Size M นะครับ ที่ผมเลือกตัวนี้มาก็เพราะว่าอย่างแรกคือเป็นสีเขาอะฮะสีเขาเนี่ย จะเป็น stripe สีฟ้าเล็กๆ สลับกับลาย stripe สีฟ้าลายห่างนะแล้วก็จะมีเนี่ยมีเป็นเส้นเส้น stripe สีแดง สีเหลืองสลับสลับกันไปด้วยมีสีเขียวด้วยเนี่ยคือเป็น detail ที่ผมรู้สึกว่ามันให้ความวินเทจมากเลยอะนะนะเดี๋ยวดูกันทั้งตัวดีกว่าเสื้อเชิ้ตจะเป็นแบบ pull over ด้วยนะครับเนี่ยจะเห็นว่ากระดุมมันมาจบอยู่แค่บริเวณแถวๆล่างๆอกนิดนึงอะ เห็นไหมเวลาใส่ก็จะใส่แบบสวมอะเหมือนสวมเสื้อยืดเลยนะ นี่ตัวนี้ก็เป็นตัวแรกที่ผมได้มาจาก Tiny Bear นะครับนะตัวที่สองตัวที่สองจะเป็น Kamakura ครับไซส์ สี่สิบเอ็ด แปดสิบห้า อันนี้เห็นเป็นไซส์ผมพอดีก็เลยเลือกที่จะ ซี เอฟ มาก่อนนะครับราคาแกราคาดีมากเลยนะฮะ Kamakura กับ Brooks Brothers ส่วนใหญ่ราคาจะอยู่น่าจะ หกร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ครับเนาะต่อตัว ราคาถือว่าดีมากแล้วก็สภาพสภาพส่วนใหญ่คือสภาพก็สภาพใหม่ครับใหม่มากผมลืมบอกเพื่อนๆไปว่าร้าน Tiny Bear เวลาเราซื้อของแกมาแกจะมีไอ้การ์ดอันเนี้ยห้อยมาด้วยนะฮะทุกตัวเลยเนาะเนี่ย เขียนไว้ Tiny Bear แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น detail ของร้านแก นะมาตัวที่สาม ตัวนี้ ตัวนี้เหมือนจะนานๆจะมาทีนะแต่ว่าจะเห็นเห็นร้านมือสองหลายร้านเขาก็ชอบเอามา ลงขายกันนะแบรนด์นี้ แบรนด์นี้ไม่ใช่ Kamakura ไม่ใช่ Brooks Brothers แต่ว่าจะเป็นแบรนด์ของ ลุยจิบอเรลลี่นาโปลีครับ เป็น button down สีขาวนะครับ ผ้าคล้ายๆกับ Kamakura ตัวเมื่อกี้เลย ความพิเศษของไอตัวลุยจิบอเรลลี่เนี่ยก็คือ เขาจะมีการเดิน detail ของความเป็นนาโปลีไว้อยู่อะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูบริเวณไหล่อย่างเช่นตรงนี้ เนี่ย ถ้าดูบริเวณไหล่เพื่อนๆจะเห็นว่าเขาจะเป็นการเดินดำน้ำมือเป็นจุดๆจุดๆบริเวณไหล่เห็นไหมเอ่ยแล้วก็ที่ผมชอบของลุยจิบอเรลลี่ที่เท่าที่เห็นมาแล้วก็คือบริเวณ ปกของเขาอะ ปกของเขาก็คือจะมีความเป็นอิตาเลียน แบบชัดเจนเลย เวลาใส่มันก็จะพองๆนิดนึงอะ เนาะ ปกจะใหญ่กว่า ดู อลังการกว่างานที่มาจากญี่ปุ่นอย่างเช่น Kamakura แล้วก็อีกทรงหนึ่งคนละทรงกับ Brooks Brothers เลย Brooks เนี่ยเขาจะมีความ traditional แบบคล้ายๆกับ Preppy Ivy หน่อยนะ ถ้าเป็นเชิ้ตที่มาจากนโปลีอย่างตัวเนี้ยฮะราคาก็จะแพงกว่าตัว Brooks กับ Kamakura หน่อย ตัวนี้น่าจะพัน พันเท่าไหร่พันพันต้นๆนะฮะจำราคาชัวร์ๆไม่ได้เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวที่ สาม แล้วก็ตัวสุดท้ายจาก Tiny Bear นะครับ Luigi Borelli ที่ซื้อมาเพราะว่าอย่างแรกชอบ ทรงปกของเขานะครับ อันที่ สอง คือจะมีการเดิน detail ที่เป็นงานมือบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Kamakura ไม่ว่าจะเป็น Brooks Brothers หรือว่าจะเป็นอย่างแบรนด์ ที่มาจากนโปลีอย่างเงี้ย ถ้าราคาสมเหตุสมผลแล้วก็เราใส่ได้พอดีก็คิดว่าน่าสนใจนะครับ หมดไปแล้วครับกับแพ็กเกจแรกนะครับ มาดูแพ็กเกจที่ สอง กันดีกว่าแป๊บหนึ่งนี่นะครับ อันนี้เป็นแพ็กเกจที่ สอง ส่งมาโดยคุณพีนะครับ คุณพีจากร้าน The Passion is Key นะครับอ่าอันนี้ผม ซี เอฟ อ่าเรียกว่าอะไรนะเน็กไทกันไป สี่ เส้น นี่ นี่ครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าทั้ง สี่ เส้นนี้ มีความคล้ายคลึงกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันจะเรียกว่า knit tie knit necktie อ่ะเหมือนที่ผมใส่อยู่ เนี่ยครับ อันนี้คือ knit tie เหมือนกัน knit tie เป็นประเภทไทที่ผมชอบใส่มากเลยนะฮะเนี่ยอย่างอย่างอย่างเส้นนี้อันนี้จะเป็นของชิบุมิฟิเรนเซ่ knit tie คือมันจะเป็นเน็กไทที่เรียกว่าได้ว่าเป็นเน็กไทที่มีความ casual ที่สุดแล้วแหละในบรรดาเน็กไทเกือบทั้งหมดเลยนะครับ สิ่งที่พิเศษของ knit tie ก็คือเดี๋ยวผมหยิบให้ดูเส้นแรกกันก่อน ถ้าเราดู knit tie กันใกล้ๆอ่ะเพื่อนๆจะเห็นว่าดู texture ของเขานะ เขาจะเป็นการเย็บแบบเย็บ knit เลยอะเน็กไทก็จะทำมาจาก silk นะฮะเหมือนเน็กไทส่วนใหญ่เลยแหละ แต่ว่า texture ของเขาจะเป็นการถักแบบ knit ถัก knit เหมือนถักไหมพรมอะ เห็นไหมครับว่า texture มันจะชัดเจน ทำให้เน็กไทที่เป็น knit tie มีความ casual ที่สูงมากนะครับ การใส่ไปงาน formal ก็อาจจะอาจจะไม่ไม่ค่อยดูโอเคเท่าไหร่ แต่ว่าผมชอบ knit tie มาก เพราะว่ามันสามารถเอาไป matching กับลุคได้เยอะแยะมากมายเลยครับ knit tie จริงๆเป็นเน็กไทที่สามารถใส่ได้ง่ายมากเลยนะครับสำหรับสำหรับบรรยากาศในประเทศไทยอ่ะเพราะว่า มันมีความ casual อ่ะมันสามารถเอาไปใส่กับ เสื้อเชิ้ตปกติได้อ่ะนี่นะอันนี้ก็เป็นเส้นที่ สอง นี่ อันนี้ก็จะเป็น knit tie stripe สีขาวแล้วก็ base เป็นสีเขียวนะฮะ knit tie ก็มีความรู้สึกที่แบบเหมือนจะมีความ preppy อยู่เหมือนกันนะ เส้นแรกก็จะเป็นเนี่ยอย่างเงี้ย เป็นบั้งสีเทาเข้มสลับสีเทาอ่อนนะฮะ ต่อไปเส้นที่สาม เส้นที่สามเป็นสีเทาฮะ เป็นสีเทา solid แล้วก็จะมีลวดลาย เป็นจุดๆ คล้ายๆตัว V อ่ะ ถักไว้อยู่ เนี่ยนะฮะ สวยงาม สวยงามดี ดูใส่ง่ายมากเลย แล้วก็เส้นนี้ผมน่าจะชอบที่สุดละ ของสีเส้นนี้ เป็นเนคไทสีเบจ knit tie เนี่ยฮะ เป็นสีที่ผมรู้สึกว่าเอาไปใส่กับ sport jacket ที่เป็นสีสีได้หลากหลายสีเลยอะสี navy ก็ได้นะ สีเทาก็ได้ ด้วยความที่ปัจจุบันอะคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยใส่เนคไทกันใช่ไหมทีนี้ถ้าเราผูกเนคไทเข้าไปอะยังไงมันก็ดู formal อยู่แล้วอะผมก็เลยคิดว่าการที่เราใส่ knit tie เพิ่มเข้าไปอะมันจะทำให้ลุคของเราอะดู formal ขึ้นก็จริง แต่ว่ามันไม่ดู formal เหมือนกับเนคไทที่เป็น silk silk necktie ที่มีความเงาอะฮะ อันนี้มันจะมันจะ texture มันจะมีความด้านๆหน่อย ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเพื่อนๆที่อยากผูกเนคไทในประเทศไทยอะฮะผมว่ามันตอบโจทย์มากสำหรับ knit tie นะครับ เนคไททั้งสี่เส้นนี้มาจากแบรนด์เดียวกันเลยครับ ชื่อ Sunflower นี่ Sunflower Sunflower Handmade in Paris เอาจริงๆผมก็ไม่รู้จักแบรนด์นี้เหมือนกัน แต่ว่าเห็นเป็น knit tie ซึ่งแบบนานๆมาทีก็เลย สนใจแล้วก็คิดว่าอยากจะลองดูนะครับ เส้นหนึ่งตัวนี้น่าจะคุณพีลงขายเท่าไหร่นะหกร้อยห้าสิบบาทต่อเส้นนะฮะ ได้ knit tie แล้วหกร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ made in Paris ด้วย ก็เลยคิดว่าลอง ซี เอฟ มาใช้งานดูนะครับ แต่หลังจากหลังจากที่เมื่อกี้ลองจับดูจับ feel ดูแล้ว รู้สึกว่าโอเคเลยอ่ะ เดี๋ยวจะลองผูกดู ต่อไปเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็เป็น คิดว่าน่าจะมาจาก The Old Friend Store แป๊บหนึ่งนะ นี่ครับ แพ็กเกจมาอย่างใหญ่เลย ตัวนี้มาเปิดเลยดีกว่า อ่า นี่ฮะ เปิดมานะครับ ก็จะเจอเป็น sub package อีกอันหนึ่ง เป็นถุงเป็น seal bag อะ เขียนว่า Two Brother Clothing Store นะครับ คือ The Old Friend Store กับร้าน Two Brother เนี่ยจะเป็นพี่น้องกันนะครับ อ่า ตัวนี้ผมรอมานานมาก อยากได้มานานแล้วนะครับ เป็นสาย เป็นแจ็คเก็ตสาย military นะครับ หรือว่าสายทหาร นี่ นี่เลย โอ้โห นี่ครับ แจ็คเก็ตทหาร แจ็คเก็ตตัวนี้มีชื่อว่า Italian Field Coat นะ ผลิตในยุคช่วงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะฮะ ก็อายุประมาณ สี่สิบ กว่าปีแล้ว แจ็คเก็ตตัวนี้นะครับ ผมมาชอบ field coat ของประเทศ สองประเทศของอิตาลีแล้วก็ของฝรั่งเศส มันจะมีdetail ความ clean บางอย่างที่ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน อย่างเช่น เหมือนกับที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วอะตัวนี้เป็นผ้า cotton ทั้งตัวนะครับ เดี๋ยวผมเปิดดูแป๊บหนึ่ง เฮ้ย ตรงกระดุมมีdetail ของ นี่ของทหารด้วยไอ้ เฉียบอ่าเปิดดูดีกว่า นี่นะกระดุมก็จะเป็นกระดุมซ่อนนะฮะถึงว่าไม่เห็นกระดุมเลยเนี่ยฮะ สาบหน้าจะเป็น มีการซ่อนกระดุมไว้ตรงเนี้ยแล้วก็เปิดจากข้างใน นะครับ กระดุมสีเขียว โอเค อือฮึ อืมนี่ฮะ ข้างในก็จะประมาณนี้เป็นแจ็คเก็ต cotton ทั้งทั้งทั้งตัวครับไม่มีโครงสร้างอะไรหรอกก็เป็น feel coat ที่ทหารเขาใส่กันอ่ะ ผมใส่ให้ดูดีกว่าว่า feel มันจะเป็นยังไง นี่นะครับใส่มาแล้วก็เป็น feel ประมาณนี้เลย เฮ้ยใช้ได้ความยาวก็เป็นคือมันจะเป็น feel coat ความยาวมันจะค่อนข้างยาวหน่อยเห็นไหม มันจะยาวเลยก้นซึ่งส่วนตัวผมอะสำหรับแจ็คเก็ตที่เป็นสายทหาร military อย่างเงี้ย ผมชอบแจ็คเก็ตที่ค่อนข้างยาวหน่อยมีความเป็นโค้ทมีความเป็นโอเวอร์โค้ทอะ เพราะว่ารู้สึกว่าเอามาเอามาใส่ค่อนข้างง่าย นะคือผมชอบเอามาใส่เป็นแบบคล้ายๆ layer ที่สาม ทับกับแจ็คเก็ต พวกนี้อยู่แล้วนะฮะ นี่ feel ถ้าใส่ตัวเดี่ยวๆก็จะประมาณนี้ feel มันก็จะดู clean ดูสะอาดอะซึ่งผมรู้สึกว่า มันเอาไปทับเป็น layer ที่สามแล้วใส่ในไทยยังได้เพราะว่า cotton ของแจ็คเก็ตทหารอย่างเงี้ยมันไม่ได้หนามากนะฮะมันจะมีความโปร่งอยู่ ทำให้เราแบบถ้าวันไหนอยากใส่ layer ที่สามทับกับ sport jacket ตัวที่เราใส่อยู่ปัจจุบันอ่ะมันสามารถเอามาคลุมทับได้เลยนะความยาวแขนตัวนี้ก็เนี่ยผมเพิ่งพับขึ้นมาความยาวแขนก็จะยาว ยาวตัวนี้ยาวถึง เนี่ย ยาวประมาณหนึ่งเลยยาวมากเลยแต่ว่าไม่ใช่เรื่องซีเรียสฮะมันเราสามารถ พับพับขึ้นไปได้การใส่แจ็คเก็ตวินเทจอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องซีเรียสเรื่อง measurement มากแค่ใส่แล้ว feel ได้ก็โอเคแล้วสำหรับผมนะเดี๋ยวผมใส่ทับไอตัว sport jacket ตัวเมื่อกี้ให้ดูดีกว่าว่า feel จะออกมาเป็นไง นี่นะครับ ใส่ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ ส่วนใหญ่แจ็คเก็ตตัวไหนก็ต้องติดกระดุมหน่อยมันจะได้ดู ดูเต็มกว่าเดิมนี่ครับ เห็นไหมครับว่าตอนแรกที่เราใส่กันแบบไม่ได้ใส่ sport jacket อะไหล่มันจะดูเหลือดูตกหน่อยใช่ไหมจริงๆเอางี้ดีกว่าก่อนที่ผมจะซื้อโอเวอร์โค้ทสักตัวหนึ่งอะผมจะจะมี measurement ในใจอยู่สองแบบ แบบแรกคือจะเป็น measurement ที่เอามาใส่ไว้เป็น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  overshirt หรือว่า overcoat ตัวเดียวโดยที่ ไม่ได้ใส่ไอ้แจ็คเก็ตตัวเนี้ยทับ measurement ในแบบนึงก็คือผมจะซื้อมาเพื่อที่จะเอามาเป็น โอเวอร์โค้ททับเนี่ยตัวในอีกรอบหนึ่งจะเห็นว่าพอทับเข้าไปแล้วเนี่ยดูพอดี พอดีเป๊ะเลยผมยังไม่ได้เห็นตัวเองเราใส่เลยนะว่าเป็นยังไงเอออันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวของผมนะสำหรับแจ็คเก็ตที่มีความยาวแบบเกินความยาวปกติที่เราใส่เป็น sport jacket กันอะ เราสามารถเพื่อ measurement บวกไหล่บวกช่วงอกบวกความยาวมาได้สำหรับใส่เป็นโอเวอร์โค้ทอย่างเงี้ยนะผมว่ามันก็ ทำให้ layer ของเรามันดู การแต่งตัวของเรามันดูมี detail มากขึ้นนะครับ แล้วก็ผ้าส่วนใหญ่ที่เป็นผ้า military มันจะมีทั้งผ้าที่เป็นผ้าหนา ผ้าวูลหนาๆ ผ้าที่เป็นแบบเป็น cotton ก็จริงอะแต่ว่ามันจะมีซับใน แล้วแต่ยุคแล้วก็แล้วแต่ประเภทของแจ็คเก็ตทหารตัวนั้นๆนะฮะ ก็ทางที่ดีคือเราต้องเอาให้ชัวร์ถามคนขายให้ชัวร์ก่อนว่าตกลงแล้วมันเป็นผ้าแบบไหนนะครับ แล้วก็ใส่ในเนี่ยอากาศร้อนๆสภาพอากาศอย่างนี้ได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา Signore Closet ด้วยนะครับ ผมอาจจะรบกวนเพื่อนๆ feedback ผมนิดนึงนะครับว่าคลิปเนี่ยคลิปเนี้ยซีรีส์เนี้ยโอเคหรือเปล่าอาจจะคอมเมนต์ ไว้ในคอมเมนต์ข้างล่างคลิปก็ได้ หรือว่าจะทักมาคุยกับผมใน Instagram Signore Closet ก็ได้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยินดีที่ได้ป้ายยา สวัสดีครับ